ก็สวัสดีชาวไม่จริงจังทุกท่านกันด้วยนะครับ ไม่ใช่ ชาวชมยุทธศาสตร์ทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งที่ผม พูดถึงคนชาวยุทธศาสตร์เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมแนวยุทธศาสตร์ครับ ยุทธศาสตร์ยังไง ส่วนใหญ่จะสังเกตได้ว่าผมนั้นจะลงแต่เกมแนวยุทธศาสตร์นะเพราะว่าไม่ค่อยเห็นคน ลงครับ ผมก็เลยอยาก เห็นก็เลยไม่ถึงเรียกว่าเห็นช่องว่างการตลาดตรงนี้นะครับ โอเค ซึ่ง ดังนั้นนะครับ ผมก็จะมาให้ดูว่าเกมนี้มันคือเกมอะไร เกมนี้มันคือเกม Fortress Simulator นะครับ เป็นเกม แบบ เดี๋ยวนะใจเย็นขอทีละเรื่อง เป็นเกมแนวสร้างฐานแล้วก็กันพวกซอมบี้ครับ เข้าใจใช่ไหมกันพวกซอมบี้ ซึ่งซอมบี้มันก็จะมีความสามารถหลากหลายแตกต่างกันไปเนาะ แต่ว่าเกมนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมต้นทุนต่ำนะว่าเขาก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ทำ อะไรได้อลังการเหมือน Tower Defender นะครับ เหมือนเกมนั้นนะ ไป ซึ่งเกมนี้ไม่มีอะไรมากครับเขาก็แค่ให้เราสร้างแล้วก็มี save แล้วก็โหลดด้วยเหมือนBuild a Boat for Tisu นะครับ เนี่ยมี save slot 1ก็ save build กดที่สล็อต1นะครับ ถ้าผมจะ save เนี่ยดูด้านซ้ายนี้ก่อนนะ ดูที่เมาส์นี้ แล้วก็ลากมาที่ save and load นะครับ แล้วจากนั้นก็กดที่สล็อต1นะครับ คุณอยากจะสล็อต1สล็อต2สล็อต3ก็ได้ แล้วแต่นะครับ แล้วก็กด save build นะที่เราสร้างไว้แบบนี้ มันก็จะ save ทับ แต่ถ้าสมมติว่าคุณไปสร้างเพิ่ม แล้วคุณไปกด save มันก็จะ save ทับนะครับ แต่ว่า คุณสามารถ save เป็นสล็อต2ได้ทั้งที่มันก็เหมือนเดิม แต่ว่า ช่างมันเถอะนะครับ ไป เราก็จะสร้างมาแค่นี้ เพราะว่าตอนเริ่มต้นเขาให้มาแค่นี้ แต่ว่าเราก่อนเราจะเล่น ผมจะสอนวิธีนะครับ ก็คือ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักปุ่ม 1 2 3 4 ตรงหน้าแป้นนะครับ ที่อยู่ในแนวเดียวกันกับ backspace นะครับ แล้วก็อยู่ในแนวเดียวกับ number lock นะครับ แล้วก็หารคูณลบ แนวเดียวกันนะครับ ที่ชอบพิมพ์ถอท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 อ555นั่นแหละ เนี่ยที่พิมพ์คำเนี้ย ทอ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 เอ้ยไม่ใช่ คำนี้นะครับ เนี่ยแนวเดียวกันนะครับ โอเค ซึ่งเรากดที่ 1 ครับ หรือว่าจะลากเมาส์มาที่ข้างล่างก็ได้ 1 โอเค ซึ่งมันจะมีประเภทเป็น Basic Build Advanced Building Defense Basic Build ก็คือมันจะเป็นพวกบล็อกธรรมดานะ ที่แบบบล็อกรับ damage เฉยๆนะครับ ส่วน Advanced Building ก็จะเป็นแบบพวกบล็อกพิเศษหน่อย อย่างเช่นหน้าต่าง แต่ว่ามันยิงทะลุหน้าต่างไม่ได้นะ ผมขอพูดเตือนไว้ตรงนี้ก่อน เป็นประตูก็ได้มัน Advanced Building มันก็ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษครับ แต่ยกเว้น Defense ครับ Defense จะมีปืนใหญ่ จะมีกาว มีกาว มีหนามนะครับ มีสปริงดีดเหมือน Clash of Clans ไอ้นั่นอะ กับดักอะไร กับดักสปริงดีดนะครับ แล้วก็จะมีปืนใหญ่อีกมากมายเลยนะครับ แต่พี่คชาเขาก็ cast ไปแล้วเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรากด เลข1มี Basic Defense แค่นี้ ใครอยู่ได้นานมะแค่ไหนก็ได้ตังค์ไปกินนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณเล่นอยู่ แล้วคุณออกจากเกมคุณก็จะไม่ได้ตังค์นะ โอเคเนาะ เหมือน Build Boat for the Sewer เออ นั่นแหละ แต่ส่วนไอ้ตรงนี้ที่เป็นรูปค้อนกดเลข2หรือลากมาตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นเข้าสู่โหมดลบบล็อกอะไรอย่างงี้ บล็อกก็จะหายแล้วก็วางใหม่ ส่วนเลข3อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เลข3นี้คือทำอะไรนะ อ๋อ น่าจะเป็น rotate นะครับทำให้บล็อกมันเปลี่ยนทิศ เนี่ยเห็นปะ มา rotate ส่วนอันที่4นะครับ อันที่4จะเป็นดาบ อันที่5จะเป็นปืน แรงไหม ไม่แรง พูดตามตรงดาบแรงกว่า ส่วน6อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ผมก็เพิ่งเห็นตอนเข้ามาเล่นเนี่ยแหละผมไม่ขอรับคุณเข้าทีมนะครับ เพราะว่า ผมอยากเล่นคนเดียวนะครับ อยู่กับคนเงาๆอยู่ความเดียวดาย จริงๆ ผมก็ไม่ค่อยอยากเล่นกับคน ในออนไลน์เท่าไหร่เพราะว่าแบบ ไม่ค่อยสนิทอ่ะ แต่บางทีก็ชอบมาป่วนด้วยผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับ ไป เราเริ่มเกมมาเลยดีกว่า กดที่ Begin Attack นะ แต่ว่าก่อนเราจะมาเริ่มกดที่ Store ก่อน กดที่ Store มันจะมี ขายกล่องหีบอะไรก็ว่าไปนะครับ จะสุ่ม Basic Chest Silver Gold นะครับ แต่ว่าพวก Super Chest กับ Ultra ต้องเติมเอานะ แต่ว่าจะได้ของดีกว่านะครับ ได้ของดีกว่า ถ้าคุณกดไลค์เกมนี้คุณจะมีโอกาสได้รับ Admin Command ด้วยนะครับ ไป เราเริ่มเกมเลยดีกว่า Begin Attack นะครับ Begin Attack ปุ๊บ เราก็จะเหลือแต่อาวุธ กับปืนใหญ่ ไป ผมแนะนำว่าถ้าคุณจะสร้างปืนใหญ่เนี่ยให้วางสูงสูงนะ ถ้าคุณสมมติคุณสร้าง2ชั้นเนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์บล็อกก็รับ damage ฟรี เนี่ยเห็นว่าซอมบี้พอจะซอมบี้มันจะเข้ามา เนี่ยเห็นปะปืนใหญ่ช่วยเล่นอยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดกำแพงก่อนนะครับ เนี่ยปิดกำแพงตรงนี้ด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับ มันจะเป็นโหมดแบบอนุญาตให้ใครเข้ามาเล่นกับเราก็ได้ ใครไม่อนุญาตก็ได้นะครับ ได้หมดถ้าไม่สดชื่น ปืนใหญ่แจ่มมากเพื่อน เองเป็นหมาที่ดี เขาไม่ใช่หมาเขาเป็นปืนใหญ่ แต่ว่าปืนใหญ่อะไรยิงได้โดยที่ไม่มีคน แต่มันก็ดีอ่ะ มัน AFK ได้ ไปตบ แต่ว่าถ้าเราไปชนซอมบี้เราก็จะโดน damage นะจ๊ะ ผมลืมบอกเรื่องนี้ อย่าให้ซอมบี้มันยึดธงเด็ดขาด ก็คือถ้าซอมบี้โดดเข้าธงไปแล้วเนี่ย ก็คือมันจะยังไม่แพ้ทันทีนะ ถ้าธงมันโดนลดจนลงสุดอ่ะ เราจะแพ้ทันทีนะครับ ใครจะแชทอะไรก็เรื่องของเขาไปนะครับ บางทีผมก็ไม่ชอบนะแบบ คือเจอบ่อยใน Build a Boat for Tisu อะ พอชวนเข้าทีมมาพอรับเข้าทีมมาปุ๊บก็มาป่วนนะครับมาป่วนมากดนู่นกดนั้นกดนี่นะครับผมก็แบบเตะเตะเตะทิ้งเลยนะครับ Can I help you you yellow Real I want to be your team ไม่เป็นไรครับผมไม่อยากเล่นกับคุณด้วยครับ ถึงแม้ว่าผมรู้ว่าคุณจะ ดีกว่าอะไรก็เถอะไปตบ ซึ่งในแต่ละ wave มันจะมีซอมบี้ที่โหดขึ้นเรื่อยๆรายละเอียดไม่เยอะนะเน้นแบบคนง่ายๆครับ เกมแบบคนง่ายๆ มาริสโตลองก็ เป็นเกมของคนง่ายๆดีนะเรื่อยๆเอาปะล่ะเอาปะล่ะไม่ต่อย มันเล็งป้อมอย่างเดียวเห็นปะดาบมันจะแรงนะครับเนี่ยตีไปเรื่อยตายเลย แล้วก็ถ้าผมใช้ปืนมันจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยลืมไปมันมีเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์ เกือบลืม ผมลืมไปท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าเพลงเขาติดลิขสิทธิ์ไปนะแต่ขอปิดไว้ก่อน ปืนผมจะใช้ shift lock นะเพราะว่าผมมันเป็น trick ของผมอะ คุณจะยิงส่วนไหนของซอมบี้ก็ได้นะครับแต่ว่าประเด็นคือมันไม่แรงเลย เห็นปะ เอาแค่ซอมบี้ธรรมดานี่ ยังจะลดกระตึงหนึ่งเลย ผมแนะนำให้ใช้ดาบดีกว่านะครับถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยงโดน damage ก็ตาม แต่ว่าถ้าคุณเล่นหลังๆไปนี่ damage ดาบนี่จะเริ่มไร้ประโยชน์แล้วเพราะว่าซอมบี้มันจะถึกมากแล้วก็วิ่งเร็วแล้วก็กระโดดสูงมากนะครับ เราเก็บไม่ได้ เนี่ยถ้าสมมติว่าป้อมปืนเราไม่ไหวเราก็แพ้นะครับ ผมเคยลองป้อมปืน4อัน4อันแบบเนี้ยอยู่ได้สูงสุดไม่กี่ wave เองครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น turret อันเดียวก็ได้อยู่ คือผมอยากบอกว่าบล็อกเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณสร้างสูง2บล็อกอะสูง2บล็อกมันเหมือนเป็นการกันวิถีกระสุนของ ปืนใหญ่นะ เนี่ย army ซอมบี้ก็จะถึกขึ้นวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่ามันจะมีพวกบางตัวแบบวิ่งเร็วเป็นพิเศษแต่บางเป็นพิเศษเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่บางแบบดูเหล็กนะนั่นอะไรนะ ใจเย็นตบเนี่ยเห็นปะถ้าสมมติว่าไอ้บล็อกนี้ไปก็คือปืนใหญ่เราไปนะครับ คือปืนใหญ่เรามีเลือดนิดเดียวนะห้ามรับ damage เด็ดขาดถ้ารับ damage คือป้อมแตก เนี่ยพยายามอย่าให้บล็อกนี้แตก wave ที่6 wave ที่6กับการพิชิตฝัน พิชิตรักคู่ใจเฮ้ย อ๋อมันมีอาวุธครับ อ๋อผมก็ว่า เป็นอัปเดตใหม่เป็นซอมบี้มีอาวุธครับแต่ว่าป้อมปืนเราพังไปแล้วนะครับเรียบร้อย แต่ว่ามันจะไม่ยิงเรานะมันจะยิงบล็อกอย่างเดียว อ๋อผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงมีอาวุธโอเค แต่6นี่ทำอะไรได้ <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลย เนี่ยครับธงแตกธงผมแตกนะครับเรียบร้อยโดนยึดอย่างนี้ เนี่ยปะธงเหลือแค่นี้เอง ถ้าผมโดนแตะนิดเดียวคือแตก ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไป อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ มันจะเจาะนะครับ มันจะเจาะ ก็คือซอมบี้มันจะโหดขึ้นนะครับ มันจะมี item พิเศษช่วยในการ เป็น support นะครับ enemy kill 2669 earn 35 gold เอ๊ะผมฆ่าได้ 2,000 ตัวเลยเหรอ เมื่อกี้ผมว่ายังไม่ถึง 200 ตัวเลยซ้ำไป ไป เรามีตัง 35 gold เราเปิด basic chest กัน กด 25 นะครับ มันก็จะสุ่มของมาให้ player cannon player cannon อันนี้จะเราต้องควบคุมเอง อันนี้ launch pad นะครับ cannon 2 อันแจม big box โอเค แค่นี้นะครับ ซึ่งเราก็จะวางเหมือนเดิม ชึบ ชึบ สูตรของผมก็คือวางล้อมอย่างนี้ ถ้ามีบล็อกกว่านี้มันจะเห็นภาพ ถ้ามีบล็อกกว่านี้ผมก็จะสร้างให้ดูนะ แต่ว่าเนื่องจากผมมีบล็อกแค่นี้ นี่ผมจะเน้นตั้งป้อมปืนใหญ่อย่างนี้ ชึบ ชึบ พยายามกัน2บล็อกตรงนี้ เพราะว่าเราจะวางปืนใหญ่ ปึ๊บ ปึ๊บ แต่ว่าผมไม่แนะนำว่าให้วางหนามดีกว่า โอ้ บล็อกหมดแล้ว ไปวาง wood stair ก็พอ ไปกดที่ defense นะครับ แล้วก็กดเลือก cannon ไปเราก็จะวางปืนใหญ่ได้ แต่ว่าเนื่องจากมีปืนใหญ่ไม่ครบเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะถอนอันหนึงออกไป ที่ถอนอันหนึงออกไปเพราะว่าถ้าสมมติผมเป็นซอมบี้อ่ะแล้วมายืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วผมก็กัดบล็อกไม้เรื่อยๆเนี่ย ปืนใหญ่ก็จะยิงไม่โดนนะครับ โอเคเนาะ ถ้าสมมติว่าผมเป็นซอมบี้แล้วมากัดอยู่อย่างเงี้ย ปืนใหญ่ก็จะเห็นแล้วก็ยิงโดนนะครับ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นที่ก็คือพยายามอย่าสร้าง2ชั้น เนี่ย อันเนี้ยที่เป็นถ้าซอมบี้มาเหยียบปุ๊บ มันก็จะปลิวนะครับ แต่ยกเว้นผู้เล่น หรือว่าสรรพสิ่งที่อยู่นอกเกมนะครับ มันก็จะไม่ทำงาน ไป เรากด save นะครับที่สล็อต1เป็น 28 บล็อก โอเค เราเริ่มมาเลยดีกว่านะครับ Begin Attack ประมาณนี้ ท่านผู้ชมก็จะถามว่าทำไมไม่วาง Player Cannon ล่ะ Player Cannon มันเป็นปืนใหญ่แบบต้องให้ผู้เล่นควบคุมเองนะ แต่ว่าปืนมันจะแรงกว่า damage จะแรงกว่า เห็นปะพอมีเพื่อนเข้ามาช่วยนี่มันก็จะดีขึ้นนะครับ แต่ว่า damage ของปืนใหญ่จะไม่ส่งผลอะไรต่อเรานะ แต่ผมงงว่าทำไมมันถึงติด stun แต่ว่าถ้ามีพวกถือธนูมาก็เสร็จอะไม่ไหวนะครับ มีพวกแบบถือของมาดันอะไรเงี้ยก็เสร็จอะเอาจริงแค่ survival จากซอมบี้ธรรมดานี่ก็จะแย่อยู่แล้ว โอ้ my gosh พรุ่งนี้มีเรียนโอ้ยง่วงนอนมาก ซอมบี้ตบ ตบ เอาไหมล่ะ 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 ตบ เอาลืม ดาบอยู่หมายเลข4สล็อตเลข4แตก เอาวะล่ะ ตุ๋ย ตุยตุยมาเลย เนี่ยถ้าสมมติว่าซอมบี้ไม่ว่าซอมบี้จะถึกแค่ไหนเหยียบเข้าไปนะครับ ก็คือตาย ผมแนะนำว่าเนี่ยเห็นปะ ตายนะครับ ถ้าเหยียบเข้าไปก็คือตาย ตายร้อยร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าซอมบี้ไม่ว่าซอมบี้จะถึกแค่ไหนเหยียบเข้ามาเหยียบก็ตายนะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้วางพวกช่วงแบบข้างในหน่อย เพราะว่า เพื่อแบบเหมือนเป็นตัวกันชั้นสุดท้ายอ่ะไม่ไหวแล้ว ฉันจะต้องทำ damage สูงสุดอะไรอย่างเงี้ย ฉันจะต้องทำ damage สูงสุดและเป็นที่พึ่งความหวังสุดท้าย ประมาณนั้นอะ ขออภัยถ้าผมพูด ปัญญาออเกินไปนะครับ เอาเปล่าซอม โพลิซอมบี้ หรือว่าจะเป็น โพลักถือ เออทำไมแผ่นมันปลิวไว้ด้วยล่ะ ซอมบี้จะมีกระโดดด้วยนะ แต่ว่าถามว่ากระโดดแล้วหลบพ้นไหมไม่พ้นหรอก เพราะว่ามันยิงแบบเข้ามาตรงๆเหมือนนั้น สมมุติว่าผมกระโดดสูงสูงมากนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในระยะปืนใหญ่เงี้ย ปืนใหญ่ก็จะยิงโดนผม เข้าใจใช่ปะเออ นั่นแหละ มันเลยหลบไม่ได้ไง แต่ยกเว้นพวกแบบ พวกปืนแบบ projectile อะไรเงี้ย แต่ว่าเกมนี้จะยังไม่มีปืนพวกปืน projectile นะครับ แบบว่ายิงแล้วแบบ เออ ลูกกระสุนบินขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาอะไรเงี้ย ถ้าเป็นสายฟิสิกส์ก็จะเข้าใจ แต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนฟิสิกส์ก็จะอธิบายให้ฟังก็คือ projectile มันก็คือการเคลื่อนที่ของมวล มวลก็คือสิ่งของนะครับ ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้าน สิ่งของที่กระเด็นจากจุดหนึ่งไปที่จุดที่สอง ก็คือเป็นการแบบ มันจะมีความเร็วในแนว ตั้งและแนวนอนอะ เคยเห็นรถวิ่งใช่ไหมนั่นแหละ รถวิ่งก็จะเป็นความเร็วในแนวนอน ส่วนที่พวกลูกบอลมันปลิวขึ้นข้างบนอะพวกลูกบอลมันโดนเตะขึ้นข้างบนอะมันคือความเร็วในแนวดิ่งนะครับ เพราะฉะนั้น projectile มันคือความเร็วแนวนอนและแนวดิ่ง ที่เกิดขึ้นพร้อมกัน แต่ว่าเงื่อนไขคือความเร็วในแนวนอนนะครับ มันจะคงที่เสมอนะครับ คงที่เสมอ ไม่ว่ามันจะอยู่กลางอากาศนานแค่ไหนนะครับ ยกเว้นแต่มันจะโดนลมพัดหรืออะไรนะครับ โอเคเนาะ อันนี้มันยิงแบบมันเหมือนเลเซอร์อ่ะ มันก็เลยโดนไง แต่ว่ามันก็ดีครับ ยิงแบบเลเซอร์ มันดีสำหรับผู้เล่น อุ้ยโหเนี่ย มันจะถือพวกอาวุธพิเศษ เราโดน damage จากซอมบี้ด้วย โหโกงเข้าไปใหญ่ กันไม่ได้ มันหมายความว่า ปืนใหญ่เราจะเสียเปรียบมากๆเลยสิ เห็นปะพอใช้ปุ๊บเรา ป้อมปืนใหญ่เราแตกหมดเลย แล้วผมก็โดน damage ด้วย มันก็พยายามจะยิงพวกบล็อกให้มันแตกไปนะจ๊ะ อ๋อรู้แล้ว ไอตัวที่มันถืออยู่เนี่ย มันจะยิงระเบิด แต่ว่าตัวที่เราเจอเกมที่แล้วมันจะมีพวกเจาะ บล็อกเข้าไปเลยนะครับ โอ้ เกิดนาน เกิดนานมาก5วิเหรอ เกิดนานเพื่อมา เกิดช้าเพื่อมาพิทักษ์ใจเธอ เรียบร้อย wave 6จบไป Enemy Kill ก็ 2,778 อันนี้น่าจะเป็นยอด kill สะสมมั้งนะครับ ผมไม่รู้ ไม่รู้สิ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้ ส่วนใครอยากจะสร้างอะไร advance ก็เรื่องของคุณเลยนะครับ เหมือน Minecraft เนาะ คุณลองจินตนาการว่า Minecraft มีป้อมปืนอ่ะ เออ อารมณ์เดียวกันครับ อารมณ์เดียวกันกับแบบนี้นะครับ แต่แบบ creeper โดนยิงบุ้ม ซอมบี้โดนกับดัก กระแทกเท้าอะไรเงี้ย นู่นนั่นนี่แยะไปหมดนะครับ โอเค ก็ริวจริงจัง Adventure ฝันดีนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าฝันดี แล้วก็อย่าลืมยิ้มให้กับคนที่ เราแอบชอบด้วยนะครับ บ๊ายบาย